I'm sitting here in a boring room. It's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around and waiting for you, but nothing ever happened. And I wonder. I'm driving around in my car. I'm driving too fast and I'm driving too far.
มาถึงนะครับสถานที่ทำการกำนันตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่นายสุทนกันคอย วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะ
ก็ไอ้นี่ไง
เพื่อนๆ
มาดูแนวความคิดเศรษฐกิจพอเพียงที่เขาทำสวนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ชมกันเลยดีกว่าครับ
เชิญครับ
มา
สวัสดีครับ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับ
มหา
จ้า
คุณป้าชื่อคุณป้าอะไรครับ
ละเอียดเกสรจ้ะ
คุณป้าเอียดเกสรนะครับ
ก็วันนี้คุณป้าละเอียดนะคะ จะมาพาพวกเราไปชมสวน ซึ่งที่คุณป้าปลูกผัก แล้วก็เลี้ยงปลาตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะ แบบ คือบ่อปลาใหญ่ๆ แต่ว่าก็ปลูกผักสวนครัวแล้วก็ปลูกผลไม้รอบคันนาค่ะ
ก็วันนี้นะครับคุณป้าก็จะไปแนะนำนะครับ การดูแลหรือว่าการปลูกอะไรต่างๆว่า จะเป็นยังไงนะครับ ใช้วิธีการยังไงดูแลวันละกี่รอบนะฮะ
ไปกันเลยครับป้า
ไปเลยครับ
ไปครับป้านั่งรถเลยครับ
ป้าขี่มอเตอร์ไซค์ไป
อันนี้น้ำเต้าจ้ะ
น้ำเต้า
เออนั่นก็ถั่วอยู่แต่ยังไม่ออกนะนั่นจ้ะถั่วฝักยาวอ่ะ
แล้วปูปลา
ป้าปลูกไว้ขายเหรอคะ
จ้ะมีแม่ค้ามาเอาหน้าบ้าน
มันรักษายากไหมอะคะ
เขามารอรับซื้อ
อันนี้มันไม่ยากนะ
เดี๋ยวมึงอยากเรียนเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหม
ปลูกมะเขือนี่ก็ไม่ยาก ก็ นานเป็นเดือนนะฉีดยาทีนึงฉีดก็ฉีดยาเตวินแบบไม่ได้ฉีดยาแรงมากอ่ะ
แปลงผักป้านี่มีเนื้อที่เยอะค่ะ
มันคำนวณไม่ถูกกันเพราะมันเป็นพันบ่ออย่างเดียว
ให้มันเหยียบไปข้างหน้าป้าได้ปะ
ได้แต่ว่าปลาอยู่ข้างหน้ายังไม่ถึง
แล้วงี้วัชพืชมันเยอะไหมคะป้า
ยังไงอะ
แมลงอะค่ะ
มันก็ไม่มีนะ นานก็จะมีที่ถ้าหน้าฝนน่าจะมีเยอะ ถ้าเป็นหน้าแบบนี้ไม่ค่อยมี
แล้วมีผักอย่างอื่นไหมครับนอกจาก
ข้างหน้าโหระพากะเพราแมงลักอะไรหลายอย่าง
แล้วป้าก็เก็บไว้ผัดเองอะไรเอง
เก็บส่งแม่ค้าหน้าบ้านแม่ค้าจะมาเอาหน้าบ้านตอนสายๆจ้ะ
อย่างเดียว
ป้าแล้วน้ำเต้าเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ก็เอาไปผัดก็ได้แกงเลียงก็ได้แกงส้มก็ได้ต้มจิ้มน้ำพริกส่วนมากคนอีสานเขาจะชอบไปต้มจิ้มน้ำพริกนะ พวกมะเขือเนี่ย
แล้วอย่างนี้เราต้องมาดูแลทุกวันไหมฮะ
ก็เรามาเก็บทุกวันเราก็ต้องดูทุกวัน เพราะมันต้องเก็บทุกวันอ่ะ
อย่าเอา
เราก็ต้องดู ถ้าไม่ดูมันก็แก่เก็บไม่ได้
ให้มันช่วยแบบช่วยป้าดูได้ปะ
ป้ากินเองด้วยป้าเก็บไว้กิน
จ้ะก็กินผักในสวนนี่แหละเราไม่ต้องไปซื้อไง
ป้าแล้วใบมันกินได้ป่ะ
อันนี้ยอดขายได้
ลองดิ
ยอดกินได้ต้มน้ำต้มจิ้มน้ำพริกอะเขาว่า
ลองไหม
มันหวาน
เพราะว่าอร่อย
ดีมากเลย
กิโลเท่าไหร่กิโลเท่าไหร่อะคะ
อันนี้ขายเป็นลูกลูกละ2 บาท
แล้วกี่วันมาเก็บทีอะครับ
ทุกวัน
อ๋อเก็บทุกวัน
ผมเห็นป้าหลงมาหลาย
ป้าก็ขายทุกวัน ป้าครับแล้วป้าคิดยังไงถึงมาเลือกปลูกไอ้พืชพวกเนี้ยครับ มันขึ้นง่ายหรือว่ามัน
แบบเนื้อที่เนี่ยเราเลี้ยงปลาบางพันสวนเนี่ยเราไม่ปลูกมันก็ที่ว่างเปล่าหญ้ามันก็ขึ้นเต็ม เพราะเรามาปลูกผักปลูกอะไรแนวโน้มเราก็คือขายเหลือจะกินเราก็ขาย มันได้เงินเดือนหนึ่งก็ได้ 3,000 4,000 อ่ะ เดือนหนึ่งอ่ะมันก็ได้ เราก็ไม่ต้องปล่อยที่ว่างเปล่าไง น้ำมันเหรอลงคลอง
ป้าปลูกถั่วฝักยาว
เวลาวิทแห้งก็ลงคลองแล้วพอเริ่มปล่อยปลาใหม่แล้วก็วิทเข้ามาใหม่
แล้วป้าเลี้ยงปลาอะไรอะคะ
ปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สกหลายอย่างปลาจีนอะไรเงี้ย
ปล่อยทีเยอะ
ปลานิลก็ปล่อยที300,000 200,000อะไรไม่แน่นอน
ป้าเลี้ยงปลากระป๋อง
ปลากระป๋องต้องร้านค้า
แล้วปลามันเลี้ยงดูยากปะคะป้า
ไม่ยากเช้ามาเราก็ให้อาหาร
มึงจะไปดูอะไรมันนักหนามันอยู่ในน้ำ
มาก
ป้าครับในการทำเกษตรนะครับมีอุปสรรคยังไงบ้างครับ
ถ้าหน้าฝนมันก็จะมีพวกแมลงลงมากหน่อยแค่นั้นแหละ
แมลง
ถ้าหน้านี้นะจะไม่มีเลย ส่วนน้อย
ไปอะไร
ครับ อันนี้ที่เอาไปกินกับพวกขนมจีนจำได้ไหม
ใส่
อันนี้คือใบโหระพานะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรเงี้ย
ทั้งหมด
เตี๋ยวน้ำตก
ใช่
เมี่ยงเมี่ยงอะไรมีหมดเลย
กะเพรารู้สึกไหมครับว่ามันคล้ายๆโหระพา แต่ว่า
คล้ายแมงลัก
คล้ายแมงลักครับ หรือเอาใหม่รู้สึกไหมครับว่ามันคล้ายๆแมงลักครับ แต่ว่าเม็ดข้างบนใช่ไหมมันต่างกัน แมงลักสีมันจะเป็นออกประมาณ
ขาว
นี่พัดลองชิม
จะขาวกว่า
แต่อันนี้มันจะ
ใบแมงลักมันจะไม่มีขนไงใบแมงลักเขาจะมีหน่อย
ชัดเจนนะครับ
ป้าครับแล้วอย่างนี้ รายได้ต่อปีนี่มันประมาณเท่าไหร่
ถีบลงมา
เฉพาะผักใช่ไหม มัน
เยอะเลยทีเดียว
ก็เฉลี่ยแต่ อย่างขั้นต่ำเนี่ยเดือนละ3,000
ปีหนึ่งก็ประมาณ36,000ก็ รายได้ป้าจากการทำผักก็ปีละ36,000
จ้ะ
แล้วรายจ่ายเยอะไหมครับป้า
รายจ่าย ก็ไม่ได้จ่ายอะไรมากนะเพราะเราเอาของเราไปกิน
ใช่เพราะว่า ป้าเข้าในหลักการเศรษฐกิจพอเพียง
พวกอะไรเนี่ย
กินเองปลูกเองขายเอง
ป้าเอาน้ำจากบ่อปลา
จากบ่อนี่แหละมันร้อน
ก็
ปลูกเอง
ป้าเอาน้ำจากบ่อปลามาลดน้ำผัก อันนั้นต่อไปนะครับ กล้วย
กล้วยตานีขอก
ล้วยนี่พันธุ์อะไรครับ
พันมะลิอ่อง
มะลิอ่อง
ไม่เคยได้ยินมะลิหมก
มะลิอ่อง
นั่นถั่วนั่น
เหมือนที่นี่ป่ะเหมือนกล้วยน้ำว้าป่ะ
ก็กล้วยน้ำว้าเนี่ยแต่มันเป็นที่พันธุ์ไง
อ๋อ
พันธุ์น้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องเครือมันจะยาวลูกจะใหญ่
ป้า ได้อะไรจากการทำเศรษฐกิจพอเพียงบ้าง
ก็ปลูกผักปลูกอะไรต่ออะไรหลายอย่างมีมะม่วงมีกล้วย ผักเลื้อยคลานอะไรเนี่ย พืชล้มลุกอ่ะ
ก็อยู่แบบนี้ก็โอเคมีความสุขดี
ก็ดี
แล้วมันช่วยลดต้นทุนอะไรอย่างนี้
ช่วยลดต้นทุนเยอะเพราะเราไม่ต้องซื้อมาไงแบบเราปลูกด้วยกินด้วยขายด้วย ใช้อยู่ในนี้ค่าใช้จ่ายเราก็น้อย
มันก็มีเงินเก็บเยอะ
ก็มีเงินเก็บเงินเหลือ
ที่ดินอะไรก็ของเราไม่ต้องเช่าใคร
ของเรา จ้ะ เราก็อยากจะแบบเชิญชวนให้ทุกคนมาทำเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนอย่างเราเนี่ยเงินแบบเงินจะได้เหลือใช้เหลือเก็บไงไม่ต้องใช้จ่ายมาก
ช่วยเราได้เยอะเลยนะ
ช่วยเยอะ
ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณป้ามาก
คุณป้าละเอียดครับ
ป้าละเอียดมาก
ขอบคุณครับ
สละเวลามาให้พวกเราแบบเยี่ยมชมสวนนะคะ
เราก็อยากจะให้
Caught in the middle, life is a maze, and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I've tried, and I don't know why. Slow it down, make it stop, or else my heart is going to pop. 'Cause it's too much, yeah, it's a lot to be something I'm not. I'm a fool out of love, 'cause I just can't get enough. I'm just A little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I've tried and I don't know why. I'm just a little girl lost in the moment. I'm so scared, but I don't show it. I can't figure it out. It's bringing me down, I know. I've got to let it go and just enjoy the show.